ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาตินายูงนะครับผม อันนี้เป็นเส้นทางผ่านนะ เข้ามาแล้ว เหลือเข้าไปข้างในอีกประมาณกิโลหนึ่งครับผม ครับก็ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้อุทยานแห่งชาตินายูงน้ำโสมนะครับผม
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เมื่อกี้ก็ทาง ประชาสัมพันธ์ด้านหน้าบอกว่าเราต้องเดิน ขึ้นไปอีกประมาณ1 กิโลนะครับ ที่จะถึงน้ำตกนะ แล้วก็ <laughs> มาออกกำลังกายกันนะครับผม
ครับผม ไปเจอกันข้างในครับ
โอเคไปเจอกันครับ
อุทยานแห่งชาตินายูงน้ำโสม กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับ เข้าไปดูแผนที่กันหลงกันนะครับ จุดที่เราจะไปจุดแรกนะครับ น้ำตกยุงทอง
ครับแผนที่แหล่งท่องเที่ยวในอุทยานนายูงน้ำโสมนะครับ มีอะไรบ้างครับ
มากัน3คนครับผม แม่บ้านไม่มาด้วยครับผม
ตรงนี้เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ น้ำตกยุงทองนะ เส้นนี้จะมีน้ำตก2เส้นนะครับ มียุงทองกับอะไรนะตาดน้อยเนาะ
น้ำตกตาดน้อย ยุงทองตาดน้อย
มาศึกษาเส้นทางก่อนเดินนะครับ เดินลง นะตรงนี้นะครับ มาแวะดูได้นะ หลังจากนั้นก็เดินไปต่อ ทางอย่างชันครับผม มีกลิ้งอ่ะบอกเลย มันต้องมีไม้ค้ำด้วยเวลาเดินอ่ะ
น่าจะมีนะ
จริงๆนะ ใช่ไม้ค้ำจะไม่ได้ออกแรงเยอะเลย
ถูกครับถูกครับ
ค้ำไปด้วยเดินไปด้วย เหมือนเราจับราวเดินอ่ะ
อ้าวลุยต่อลุยต่อครับ
โอ้โห เหนื่อยครับ ถึงแล้วครับด่านแรกครับ
จะไปนอนแช่น้ำ
น้ำตกยูงทองครับผมลงไปข้างล่างต่อครับ
จุดแรกคือ น้ำตกยูงทองครับผม
น้ำตกยูงทอง
น้ำตกยูงทอง
โอ้ยสวยนะสวยไหม ยังงาม อย่างงามเนี่ยเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
ผ่านผ่านพิษผ่านพรกับพวกงามปันนี่เนาะ
มาชมภาพบรรยากาศน้ำตกนะครับผม หลังจากที่เดินกันมาเหนื่อยๆนะครับผม
จากที่เดินกันมาเหนื่อยๆเจอแล้วหายเหนื่อยเลยครับ
น้ำตกยูงทองครับเป็นชั้นๆนะครับ อ้าวต่อครับผม น้ำตกตาดน้อยต่อนะครับ เหนื่อยครับวันนี้ <laughs> พามาลุยป่า
นี่แหละปูยาอูก็เท่านี้แหละ
โอ้ ทางชันมากเลยครับ
ต่อจุดที่2ครับผม น้ำตกตราดน้อย
ครับตอนนี้เราก็ ผ่านการเดินทางอันหนักหน่วงมาพอสมควรนะครับ มาถึง
เหนื่อยครับเหนื่อยครับ
เราจะถึงด่านที่2นะครับน้ำตกตาดน้อยนะครับ มาถึงแล้วนะครับ
ถึงแล้วครับน้ำตกตาดน้อยวันนี้วันศุกร์นะครับคนยังเยอะเลยครับ
สวยนะครับ
เดินไปดูอีกมุมของน้ำตกนะครับ มาดูอีกมุมนี้ก็สวยครับน้ำไหลแรงมากเลย
ขอต่อ ไปจุดชมวิวครับ จุดชมวิวผาแดงว่ะ
ไปต่อครับผมจุดที่3ครับผม จุดชมวิวผาแดงครับ
สำหรับใครที่ชอบ ท่องเที่ยวป่านะครับ <laughs> มาลุยได้เลยครับผม มากับหลานสองคนครับ
ใครอยากลำบากมาได้ครับผม
ครับจุดชมวิวผาแดงนะครับ
ถึงแล้วโว้ย
ถึ งแล้วครับของแท้จุดชมวิวครับ จุดชมวิว ผาแดง
วิวสวยมากเลยครับ ถ้าเป็นตอนเช้าคงจะเห็นหมอกด้วยนะครับ บอกคำเดียวครับผม สวยมาก พากันถ่ายรูปสวยๆมาฝากกันครับผม สวยจริงๆเลยครับ ชมวิวเสร็จก็ไปหากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่บนยอดเขาครับผม กราบไหว้พระเพื่อสะสมบุญให้แก่ตัวเราเองครับผม กราบไหว้พระก็สบายใจดีครับผม
ทางกลับครับผม
จะไม่ได้เอาหลังลงบ่
<laughs> ชันครับ ชันกว่าทางขึ้นเลยครับ
ถ้าลื่นที่ไหลเลย
ไปลงไปครับ
กราบไหว้พระเสร็จก็ กลับแล้วครับ
โอ้โห ทางลงเป็นไง โอ้โหชันมาก
หนักกว่าตอนขึ้น นี่ไงทำ
ขากลับแวะถ้ำวิปัสสนาหลวงปู่มั่นภูริหัตโต
ทางลง โอ้โห
ชันมากครับผม
จับราวเกือบแล้วกัน
ลงมาเลย สุดยอดเลยนะ โอ้ยยุง ซอยครับ
ใกล้ถึงจุดหมายแล้วครับ
ไปต่อผมไปต่อครับผม ใกล้ถึงลานจอดรถแล้วนะครับ
ครับก็จบไปแล้วครับ ภารกิจพิชิตอุทยานแห่งชาติ นายูงน้ำโสมนะครับผม ใช้เวลาไป 4 ชั่วโมงเต็มๆนะครับผม ในการที่เราไปเดิน แวะตามจุดต่างๆ ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายคลิปนะครับ สุดยอดเลย ออกกำลังกายได้แบบรีดเหงื่อได้ดีมาก ใครสนใจมาได้นะครับ อากาศดีมาก
กลับแล้วครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ
ลุยมาเหนื่อยๆก็ หิวครับ <laughs> พา กันหาอะไรกินก่อนนะครับผม แซ่บๆข้าวขาหมูเยาวราชข้าวหมูกรอบ ข้าวมันไก่นะครับอร่อยๆนะครับ
ร้านนี้อร่อยมากขอบอกนะครับ
จอดข้างล่างเมื่อเรามีรถสองแถว
แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่ครับ
คลิปต่อไปเราจะไป วัดป่า
แซ่บ
รถสองแถวเขา
ภูก้อนครับผม
ลุยครับลุยครับ
เก็บคนละ 30 บาทไปกลับ30
เดี๋ยวลุยตัวครับผม
ไว้เจอกันอีกคลิปต่อไปนะครับ เราจะไปต่อที่ วัดป่าภูก้อนนะครับ ติดตามกันดูนะครับ สวัสดีครับผม